สวัสดีครับทุกๆคนเอานะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับ Zeno Play นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Plants vs Zombies เวอร์ชันของโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งเป็นเกมค่อนข้างสนุกเกมหนึ่งนะครับถึงมันจะออกมานานแล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังสนุกอยู่นะครับเอานะครับสำหรับตอนนี้ผมก็เลือกเลือกดูก่อนนะครับว่ามันจะมีมีพรรคพวกของเรานะครับที่เราเอาไว้ใช้ปราบไอ้ซอมบี้นะครับซึ่งพรรคพวกตรงนี้เราก็ต้องใช้เงินหรือใช้เพชรในการซื้อนะครับ มาเดี๋ยวเราลองเข้าไปด่านแรกๆนะครับด่านแรกนี่เป็นด่านตะลุยอียิปต์นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรา สำหรับด่านพวกนี้นะครับมันต้องใช้กุญแจในการปลดล็อกนะครับซึ่งตอนนี้ เรายังไม่ได้ครับเราก็ต้องเล่นไปทีละด่านละด่านให้มันปลดล็อกไปทีละด่านละด่านครับ มาอันนี้ผมก็ลองเล่นไปเล็กน้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาเราต่อเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับเราก็ลองฝีมือนะครับโดยการทำลาย ไอตัวซอมบี้นะครับอ่าตอนนี้เราลองกดลูกศรสองอันนี้ครับเพื่อเร่งความเร็วดูนะครับผม ตอนนี้มันก็จะเริ่มมีผีดิบเดินเข้ามาแล้วนะครับเราก็ต้อง คอยทำลายผีดิบครับไม่อยากให้ผีดิบมันเข้ามาในบ้านของเราได้ครับผม ซึ่งไอตรงนี้นะครับมันก็จะมีเนี่ยครับเขาเรียกว่าอะไรสุสานนะครับผม เราก็ต้องคอยทำลายครับผม แล้วไอ้ผีดิบที่มันเป็นสีเขียวๆเดินเข้ามาเนี่ยนะครับผม มันจะเป็นผีดิบที่มันมีถ้าสมมติเราฆ่ามันได้แล้วครับมันจะมีใบไม้วิเศษนะครับเราก็ต้องเอาใบไม้วิเศษนะครับมาบูทของเพื่อนของเรานะครับนาๆลองเก็บมาแล้วครับหนึ่งอัน เดี๋ยวลองดูกันนะครับผม มาเดี๋ยวลองค่อยๆไปครับผมใจเย็นๆครับ ตอนนี้เราอ๋อรู้สึกว่ามันตอนนี้มันจะเริ่มมาเป็นฝูงใหญ่ๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว ลองดูครับ รู้สึกว่ามันอืม นี่นี่ครับผมเราเก็บใบไม้ได้หนึ่งอันเดี๋ยวไอตัวเขียวๆที่มีไฟฟ้าช็อตนะครับเดี๋ยวเราจะจัดการมันอีกหนึ่งตัวครับ นะแล้วครับเก็บใบไม้ได้อีกหนึ่งอันแล้วครับผม ส่วนไอใบไม้นะครับเราเอาไปใส่ของไอตัวที่มันเป็นพรรคพวกของเรานะครับมันจะได้พลังวิเศษออกมาครับผมเดี๋ยวจะลองให้ดูครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมรอให้มันออกมาเยอะๆก่อนครับ นะเริ่มมาเยอะๆแล้วครับเดี๋ยวผมจะลองเลยนะครับผม <coughs> นะครับผมออกไปแล้วครับไอ้เต้ากระหล่ำปล่อยเอาไปพร้อมกันเยอะเลยครับผมตายเป็นฝูงเลยครับ ตอนนี้เราก็ค่อยๆไปก่อนนะครับผมใจเย็นๆครับ อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะผ่านด่านนี้แล้วครับผม โอเคครับค่อยๆเล่นไปครับไม่ต้องใจร้อนนะครับ สำหรับด่านนี้นะครับมันก็จะมีไอ้บูมแมลงกับไอ้อะไรเขาเรียกว่ากลัมปีครับผมอ่า ที่มัน แล้วมันจะมีไอ้ระเบิดนี่อีกหนึ่งอันนะครับผมสำหรับไอ้เจ้าระเบิดนี่เราต้องเอาไปฝังดินไว้นะครับรอสักครู่เดี๋ยวมันก็จะโผล่หัวขึ้นมาถ้าไอ้ซอมบี้เดินเข้ามาโดนไอ้เจ้าระเบิดนะครับซอมบี้ก็จะระเบิดไปครับ ก็ต้องค่อยๆเล่นไปนะครับ ค่อยๆศึกษาทีละนิดทีละหน่อยเดี๋ยวมันก็จะรู้เองครับผม ไปแล้วครับผมตอนนี้ก็เรื่อยๆเลยนะครับผม อือหือ คิดว่าอีกตัวเดียวน่าจะผ่านด่านนี้แล้วนะครับผม นี่ปล่อยระเบิดสมันเลยครับ เอาไอหัวผักกาดนี่ปล่อยใส่มันครับ ไม่เรียบร้อยครับผมผ่านด่านเรียบร้อยครับสำหรับด่านนี้ แน่รู้สึกว่าเราจะได้พลังวิเศษมานะครับสำหรับด่านนี้ครับ อ่ารู้สึกว่าตอนนี้เราจะได้พลังวิเศษมาสามอันนะครับเรามาลองดูกันครับว่ามันจะมีอะไรบ้างครับ อันนี้ก็รอมันพูดก่อนนะครับเดี๋ยวสักแป๊บครับเดี๋ยวมันก็จะออกมาใหม่ครับ เอานะครับตอนนี้มันก็พลังแรกนะครับพลังน้ำแข็งครับผมแค่กวาดมือไปทั่วหน้าจอแบบนี้ครับมันก็จะปล่อยน้ำแข็งออกมาครับ นี่ครับแตะไว้ครับแล้วก็ลากไปครับ เดี๋ยวผีมันก็จะถูกแช่แข็งแล้วก็คอมันจะขาดเองครับ พลังที่สองก็คือพลังดีดนิ้วครับต้องดีดสองทีครับ ดีดครั้งแรกแล้วก็ดีดครั้งที่สองครับผีมันก็จะกระเด็นออกไปจากหน้าจอเลยครับ โอเคครับผม เนี่ยก็พยายามดีดเข้าไปครับผม พลังที่สามพลังไฟฟ้าช็อตครับผมแค่แตะแล้วก็ลากครับผมไฟฟ้ามันก็จะช็อตไปทั่วเลยครับผม แตะแล้วก็ลากครับผมแบบนี้ครับมันก็จะช็อตไปทั่วจอเลยครับผม นั่นแหละครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะลองจะลองเล่นกันเลยครับ นี่ครับผมอันนี้ก็ลองเลยครับผมตอนนี้เราก็จะใช้น้ำแข็งก่อนนะครับ ใช้น้ำแข็งในการขว้างไอ้ผีดิบครับให้หัวมันขาดครับ นี่ แล้วก็ใช้พลังดีดนิ้วด้วยครับผม ตอนนี้ก็ไฟฟ้าช็อตครับผมช็อตให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ นั่นแหละครับผมช็อตอีกครับผมอันนี้แหละครับคือง่ายที่สุดครับ แล้วก็พลังน้ำแข็งครับผมเคลื่องเข้าไปครับ นั่นแหละครับผมตอนนี้ก็ดีดนิ้วครับผมให้มันหลุดไปจากหน้าจอให้หมดเลยนะครับผม ถูกต้องแล้วครับผมอันนี้ก็ดีดนิ้วอีกเช่นเคยครับผมให้ไอผีดิบมันหลุดออกไปจากหน้าจอให้หมดเลยนะครับ ไฟฟ้าช็อตอีกก็ได้ครับผม รู้สึกว่าด่านนี้มันจะเป็นด่านให้เราทดลองก่อนนะครับยังไม่เอาจริงนะครับ นั่นแหละครับผม นี่รู้สึกว่าตอนนี้เราจะสามารถปลดล็อกพรรคพวกของเราได้อีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นไอตัวน้ำแข็งนะครับ นี่ไอตัวน้ำแข็งนี่คือมันก็จะจัดการแช่แข็งไอซอมบี้ให้หยุดไว้สักพักหนึ่งครับ พอน้ำแข็งละลายซอมบี้มันก็จะมาได้อีกนะครับผม นะเดี๋ยวเราก็จะลองเล่นเลยไหมครับ ไม่เข้าไปสู่ด่านที่หกครับ เดี๋ยวจะมาเล่นอีกต่ออีกคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้